ค่ะ สวัสดีค่ะ รุจิการเครื่องรางวัตถุมงคลหลวงพ่อเดิม วันนี้ ก็ได้มาทักทายกับการรีวิวเครื่องรางวัตถุมงคลของครูบาอาจารย์ วันนี้ได้นำมีดพับหลวงพ่อเดิม เป็นมีดพับยุคต้นนะคะ มีดพับยุคต้นหลวงพ่อเดิม วัดหนองโพนครสวรรค์ ยาวรวมด้ามและฝักสามนิ้วกว่าๆพกง่ายพกสะดวก พกพาสะดวกนะคะ จานยันไว้ให้เต็มฝักนะคะ สวยสมบูรณ์ เก่าธรรมชาติ จานยันไว้เต็มฝักเลยนะคะ เก่าธรรมชาติ ชมใบมีดข้างในนะคะ ใบมีดเป็นทองเหลือง เก่าเก่า เป็นมีดพับยุคต้นหลวงพ่อเดิมนะคะ วัดหนองโพนครสวรรค์ สามนิ้วกว่าๆพกง่ายใบมีดด้านในนะคะ เก่าเดิมๆนะคะ มีดพับยุคต้นหลวงพ่อเดิม ทักทายมาพูดคุยกันได้นะคะ หรือแอดไลน์มาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง หก หก สอง เก้า หก หก ห้า รุจิการนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ต้องการจะทักมาพูดคุย ต้องการจะคุยก็ทักมา พูดคุยกันได้ หรือแอดไลน์มาได้เลยนะคะ ที่ ศูนย์ เก้า สอง หก หก สอง เก้า หก หก ห้า รุจิการค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ รุจิการเครื่องรางวัตถุมงคลหลวงพ่อเดิม สวัสดีค่ะ